คนที่มีอำนาจมากที่สุดในโลกคือใคร จักรพรรดิ ประธานาธิบดี เศรษฐีหลักร้อยล้าน หรือว่า คนที่ควบคุมตัวเองได้ทุกเวลา ทุกสถานการณ์ ทุกอารมณ์ คนโง่คิดว่าอำนาจคือการสั่งคนอื่น คนฉลาดรู้ว่าอำนาจคือการสั่งตัวเอง อำนาจที่แท้จริงไม่ใช่การควบคุมคนอื่น แต่คือการควบคุมใจตัวเอง มองรอบตัวสิ ใครที่ดูมีอำนาจแต่จริงๆ ไม่มีอำนาจเลย คนที่โกรธง่าย ถูกอารมณ์ควบคุม คนที่เครียดง่าย ถูกสถานการณ์ควบคุม คนที่อยากได้อะไรก็ต้องได้ ถูกความปรารถนาควบคุม คนที่ทนไม่ได้เมื่อไม่ได้ตามใจ ถูกความต้องการควบคุม พวกเขาดูเหมือนมีอำนาจ แต่จริงๆ เป็นทาสของตัวเอง ส่วนคนที่มีอำนาจจริง สงบเมื่อคนอื่นวุ่นวาย ควบคุมอารมณ์ได้ มั่นคงเมื่อโลกเปลี่ยนแปลง ควบคุมความคิดได้ พอใจเมื่อไม่ได้ทุกอย่าง ควบคุมความปรารถนาได้ นั่นคือความแตกต่างระหว่างทาสกับนาย ในสมัยราชวงศ์ฮั่นเมื่อ สองพัน ปีก่อน มีเรื่องเล่าของจักรพรรดิองค์หนึ่ง และข้าราชบริพารของพระองค์ จักรพรรดิมีอำนาจสูงสุดในแผ่นดิน สั่งการอะไรก็ได้ ต้องการอะไรก็มี ใครไม่เชื่อฟังก็ประหาร แต่พระองค์มีจุดอ่อนหนึ่งอย่าง โกรธง่ายมาก วันหนึ่ง ข้าราชบริพารคนหนึ่งทำผิดพลาดเล็กน้อย จักรพรรดิโกรธจัด ตะโกนใส่ คว้างของ สั่งให้ลากไปตี แต่ข้าราชบริพารคนนั้นไม่ตกใจ ไม่กลัว แค่ยืนนิ่งๆ มองพระองค์อย่างสงบ จักรพรรดิยิ่งโกรธ ทำไมเจ้าไม่กลัว เรามีอำนาจประหารเจ้าได้ ข้าราชบริพารตอบเบาๆ ใต้ท่า พระองค์มีอำนาจประหารกระผม แต่ไม่มีอำนาจควบคุมใจกระผม ส่วนกระผมไม่มีอำนาจต่อต้านพระองค์ แต่มีอำนาจควบคุมความกลัวของตัวเอง แล้วใครล่ะครับที่มีอำนาจมากกว่ากัน จักรพรรดิเงียบไป เพราะรู้ว่าพระองค์แพ้แล้ว พระองค์ควบคุมจักรวรรดิได้ แต่ควบคุมความกลัวไม่ได้ ข้าราชบริพารควบคุมความกลัวได้ แต่ควบคุมชะตากรรมไม่ได้ แล้วใครล่ะที่เสรีกว่ากัน นั่นคือความจริงเรื่องอำนาจ อำนาจภายนอก ชั่วคราว เปลี่ยนแปลงได้ แย่งไปมาได้ อำนาจภายใน ถาวร เปลี่ยนแปลงยาก แย่งไม่ได้ คนที่มีตำแหน่งสูง แต่ควบคุมตัวเองได้ อำนาจเท็จ คนที่มีตำแหน่งต่ำ แต่ควบคุมตัวเองได้ อำนาจแท้ อำนาจที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การสั่งคนอื่น แต่อยู่ที่การสั่งตัวเอง ทำไมการควบคุมตัวเองถึงเป็นอำนาจ เหตุผลแรกเป็นอิสระจากสิ่งภายนอก คนที่ควบคุมตัวเองไม่ได้จะขึ้นอยู่กับ อารมณ์ของคนอื่น ถ้าคนอื่นโกรธ เขาก็โกรธ สถานการณ์รอบตัว ถ้าสถานการณ์แย่ เขาก็แย่ ความเห็นของคนอื่น ถ้าคนอื่นด่า เขาก็เศร้า แต่คนที่ควบคุมตัวเองได้จะไม่ขึ้นอยู่กับใคร เขาจะมีความสุขได้ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไร เขาจะสงบได้ไม่ว่าคนอื่นจะทำอย่างไร เขาจะมั่นใจได้ไม่ว่าคนอื่นจะพูดอย่างไร นั่นคือเสรีภาพที่แท้จริง เหตุผลที่สองทำให้คนอื่นเคารพ ใครที่ควบคุมตัวเองไม่ได้จะถูกดูถูก คนที่โกรธง่ายถูกมองว่าอ่อนแอ คนที่เครียดง่ายถูกมองว่าไม่เชื่อถือได้ คนที่อดไม่ได้ถูกมองว่าไม่มีวินัย แต่คนที่ควบคุมตัวเองได้จะได้รับการเคารพ คนจะมองว่าเขาแข็งแกร่ง คนจะมองว่าเขาเชื่อถือได้ คนจะมองว่าเขามีภาวะผู้นำ การเคารพคือรากฐานของอำนาจทุกชนิด เหตุผลที่ สาม สร้างพลังจากภายใน คนที่ควบคุมตัวเองไม่ได้จะใช้พลังงานสิ้นเปลือง โกรธ เสียพลัง เครียด เสียพลัง กังวล เสียพลัง ปรารถนาไร้ขอบเขต เสียพลัง แต่คนที่ควบคุมตัวเองได้จะประหยัดพลังและสะสมพลัง ไม่โกรธ เก็บพลังไว้ทำสิ่งสำคัญ ไม่เครียด มีพลังคิดได้ชัดเจน ไม่กังวล มีพลังลงมือทำ พอใจในสิ่งที่มี ไม่เสียพลังไล่ตามสิ่งที่ไม่มี พลังที่สะสมนี้คือแหล่งอำนาจที่ไม่มีวันหมด ในสมัยสามก๊กมีเรื่องเล่าของโจยูกับหลี่รู่ โจยูเป็นนายทัพที่ฉลาด แต่มีนิสัยอวดดี ชอบให้คนชม ทนการถูกดูถูกไม่ได้ หลี่รู่รู้จุดอ่อนนี้ จึงใช้กลยุทธ์ยั่วให้โกรธ เขาส่งจดหมายไปดูถูกโจยู เรียกว่าเด็ก เรียกว่าขี้ขลาด โจยูอ่านแล้วโกรธจัด ลืมแผนการรบที่วางไว้ รีบส่งทัพไปโจมตีทันที
โกรธเมื่อคนไม่เห็นด้วย จึงถูกมองว่าไม่เป็นผู้ใหญ่ในการเจรจา อารมณ์เสียเมื่อไม่ได้ตามใจ จึงถูกใช้จุดอ่อนนี้ในการตัดสินใจ ตัดสินใจด้วยอารมณ์ จึงผิดพลาดบ่อยในการเป็นผู้นำ แสดงความอ่อนแอออกมา จึงไม่มีใครเชื่อมั่น แต่คนที่ควบคุมตัวเองได้ จะได้เปรียบในทุกสถานการณ์ แล้วจะควบคุมตัวเองได้อย่างไร ขั้นแรก ควบคุมอารมณ์ อารมณ์เหมือนไฟ มีประโยชน์ถ้าควบคุมได้ อันตรายถ้าควบคุมไม่ได้ เทคนิคการควบคุมอารมณ์ รู้เมื่อไหร่ที่อารมณ์เริ่มขึ้น เท่ากับสังเกตการเปลี่ยนแปลงของร่างกาย หยุดก่อนที่จะระเบิด เท่ากับนับหนึ่งถึงสิบ หายใจลึกๆ ถามตัวเองว่า ถ้าโกรธจะได้อะไร ส่วนใหญ่จะได้แต่เสียหาย เลือกการตอบสนองที่ฉลาด แทนที่จะตอบสนองด้วยอารมณ์ คนที่ควบคุมอารมณ์ได้จะควบคุมสถานการณ์ได้ ขั้นที่สอง ควบคุมความปรารถนา ความปรารถนาเหมือนน้ำมีประโยชน์ถ้าไหลในแนวทางที่ถูก อันตรายถ้าไหลล้นแนวทาง เทคนิคการควบคุมความปรารถนา แยกระหว่างต้องการกับอยาก ต้องการคือสิ่งจำเป็น อยากคือสิ่งเสริม ฝึกความพอใจ ขอบคุณสิ่งที่มี แทนที่จะบ่นสิ่งที่ไม่มี ตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน รู้ว่าต้องการอะไรจริงๆ ไม่ใช่อยากได้ทุกอย่าง ให้รางวัลตัวเองอย่างสมเหตุสมผล ไม่ใช่ทุกครั้งที่อยาก คนที่ควบคุมความปรารถนาได้ จะไม่เป็นทาสของสิ่งใด ๆ ขั้นที่ สาม ควบคุมความคิด ความคิดเหมือนม้า มีประโยชน์ถ้าควบคุมทิศทางได้ ไร้ประโยชน์ถ้าปล่อยให้วิ่งเรื่อย เทคนิคการควบคุมความคิด สังเกตความคิดของตัวเอง รู้ว่าตอนนี้กำลังคิดเรื่องอะไร เลือกความคิดที่เป็นประโยชน์ คิดเรื่องที่ทำให้เติบโต ไม่ใช่เรื่องที่ทำให้ย่อยยับ ตั้งคำถามที่ดี แทนที่จะถามทำไมถึงโชคร้าย ให้ถามจะเรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้ โฟกัสที่สิ่งที่ควบคุมได้ ไม่เสียเวลาคิดเรื่องที่ควบคุมไม่ได้ คนที่ควบคุมความคิดได้ จะสร้างชีวิตที่ต้องการได้ เรื่องจริงจากชีวิตการทำงาน มีผู้บริหารคนหนึ่ง ชื่อสมเกียรติ อายุ ห้าสิบ ปี เขาเปลี่ยนตัวเองจากคนที่ถูกอารมณ์ควบคุม เป็นคนที่ควบคุมตัวเองได้ แต่ตอนเขาโกรธง่าย เครียดง่าย ตัดสินใจด้วยอารมณ์ และมักจะเสียใจทีหลัง ผลลัพธ์ที่ไม่เคารพ ลูกค้าไม่เชื่อมั่น และการตัดสินใจมักผิดพลาด หลังจากเปลี่ยนตัวเอง เขาฝึกการควบคุมอารมณ์ ความปรารถนาและความคิด เมื่อมีปัญหา เขาไม่โกรธ แต่ถามว่าจะแก้ไขอย่างไร เมื่อมีความกดดัน เขาไม่เครียด แต่ถามว่าจะทำให้ดีที่สุดอย่างไร เมื่อต้องตัดสินใจ เขาไม่รีบ แต่ใช้เหตุผลและข้อมูล ผลลัพธ์ภายใน สอง ปี เขากลายเป็นผู้บริหารที่ทุกคนเคารพ และบริษัทเติบโตขึ้น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาพูดว่า ตอนที่ควบคุมตัวเองได้ ทุกอย่างควบคุมผม ตอนที่ควบคุมตัวเองได้ ผมควบคุมทุกอย่าง อำนาจของการควบคุมตัวเองในสถานการณ์ต่างๆ เมื่อถูกวิพากษ์วิจารณ์ คนทั่วไป โกรธ โต้แย้ง แก้ตัว คนควบคุมตัวเองได้ ฟัง เรียนรู้ ปรับปรุง เมื่อเจอความล้มเหลว คนทั่วไป เศร้า ท้อใจ โทษคนอื่น คนควบคุมตัวเองได้ วิเคราะห์ เรียนรู้ ลองใหม่ เมื่อได้รับคำชม คนทั่วไป ดีใจจนลืมตัว หยิ่ง ประมาท คนควบคุมตัวเองได้ ขอบคุณ แต่ไม่ลืมตัว การควบคุมตัวเองทำให้มีอำนาจในทุกสถานการณ์ ข้อผิดพลาดในการควบคุมตัวเอง ผิดพลาดแรก คิดว่าต้องควบคุมทุกอย่าง ไม่ใช่ทุกอย่างที่ต้องควบคุม บางอย่างต้องปล่อยไว้ ควบคุมสิ่งที่ควบคุมได้ ปล่อยสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ ผิดพลาดที่สอง อดกลั้นมากเกินไป การควบคุมไม่ใช่การอดกลั้น แต่การเลือกไม่ใช่ไม่มีอารมณ์ แต่เป็นการเลือกการแสดงออก ผิดพลาดที่ สาม คิดว่าจะเปลี่ยนได้ในชั่วข้ามคืน การควบคุมตัวเองต้องฝึกฝนเป็นประจำ เริ่มจากสิ่งเล็กๆ แล้วค่อยๆเพิ่มระดับ ผู้นำที่ยิ่งใหญ่ทุกคนเก่งเรื่องการควบคุมตัวเอง เนลสันแมนเดลาถูกจำคุก ยี่สิบเจ็ด ปี แต่ไม่เคยแสดงความโกรธต่อคนที่จับเขา มหาตมะคานธีถูกทำร้ายหลายครั้ง แต่ยังคงยึดหลักอหิงสา วิลเลียมวิลเบอร์ฟอร์สต่อสู้เพื่อยกเลิกการค้าทาส สี่สิบหก ปี โดยไม่เคยยอมแพ้ พวกเขาไม่ได้ควบคุมคนอื่น แต่ควบคุมตัวเองได้อย่างสมบูรณ์ นั่นทำให้เขาเปลี่ยนโลกได้ สิ่งที่ควรจำ อำนาจภายนอกมาแล้วไปได้ แต่อำนาจภายในจะอยู่กับเราตลอดไป คนที่ควบคุมตัวเองได้ จะไม่ขึ้นอยู่กับใครหรืออะไร การควบคุมตัวเองไม่ใช่การอดกลั้น แต่เป็นการเลือกอย่างมีสติ อำนาจที่แท้จริง ไม่ใช่การควบคุมคนอื่น แต่คือการควบคุมใจตัวเอง คำถามสุดท้าย เธอจะเลือกเป็นทาสของอารมณ์และความปรารถนา หรือเป็นนายของตัวเองและมีอำนาจที่แท้จริง